ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V Plus คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V Plus คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V Plus คอลลาเจน สาม กล่อง ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อย บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อยู่กับพวกเราในรายการ The Six สัมผัสที่ หก ครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นถึง
อี พี นี้ อ่ะ
paranormal ระดับแนวหน้าระดับต้นๆของเอเชียนะครับ ขีดเส้นใต้ย้ำๆเลยนะ เอเชียนะครับผม
เอเชีย
ที่ไหนที่ว่าเด็ด ที่ไหนที่ว่าจริง
อ่ะ
ทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
ครับ
พี่เขาเก็บเรียบมาหมดแล้วครับผมแล้วประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะของวันนี้นะครับ
ครับ
พี่เขากินผีด้วย
กินผี
แขกรับเชิญของเราวันนี้น่าสนใจมากครับผม เดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ พี่ก๊อตดากอนมังกรสู้ผีครับ
ถ้าผมแน่จริงให้ผมอยู่ยันเที่ยงคืนและเดี๋ยวผีจะมาหักคอมึงแน่เดี๋ยวมึงดูว่าผีจะหักคอกูหรือเปล่านะ
เหมือนมันจะรู้ชะตานะครับผม
เอานะ
มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเจอตัวเป็นๆ
เจอตัวมันเป็นละเจอตัวจริงละ
เพราะว่าผมก็เป็น
เอฟซี
เอฟ ซีเหมือนกันครับเพราะว่าผมดูแต่ไลฟ์แกนี่แบบเอ้ยสะใจสะใจดูแล้วแบบรู้สึกแบบ
ครับผม จะมีแบบว่า
อยากจะตามอยากจะ
เอาละครับ
อยากจะทำตามแต่โอ้โหน่าจะไม่มีพลังในการทำตามอ่ะคือ
เอาละครับเนี่ย
ดูแล้วอะดรีนาลีนมันหลั่งใช่ไหมครับ
ใช่พี่
ใช่ใช่
ครับ
แต่ด้วยความที่แบบกลัวไงพี่
ใช่พี่
แต่ดูแล้วมันดูสะใจมันดูแบบเฮ้ยแบบมันได้ผจญภัยด้วยไง
อืม เออ
คือผมสงสัยมากปกติผมอ่ะจะเจอแค่แบบผีกินคนทำให้ป่วยทำให้เป็นแบบไม่สบงสบาย
ครับ
อืม
แต่
ครับ
พี่คือเล่นกินผีเป็นอาหารได้เลยพี่
กินผี
ครับฮะ
กินผีเป็นอาหารคือพี่กินยังไงพี่มันเหมือนกับอาหารที่เรากินอยู่ไหมพี่
คือยังไงฮะ
จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นปัจจัตตังนะ
พี่ก๊อตช่วยขยายความเพราะว่าคนกินผีสักสักนิดนึงได้ไหมพี่
ครับ ได้ครับคือต้องอธิบายไปเจาะไปถึงพวกเรื่องของที่เราเรียกกันว่าวิญญาณไงครับ
ครับ
อ่า
วิญญาณเนี่ยมันก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเราครับ มันมีสองด้านเสมอ
ฮะ
มีขาวมีดำมีบวกมีลบอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางสิ่งใช่ไหมครับ เราแผ่ส่วนบุญแผ่ส่วนกุศลแผ่เมตตาให้เขา เขาสามารถที่จะรับและสัมผัสได้ แต่บางสิ่งครับคือให้อะไรแม่งไม่เอา เหมือนกับคนนะครับ
อ่า
คนเราก็มีคนที่แบบสอนแล้วเข้าใจ
ครับ
หรือยิ่งสอนแล้วยิ่งไปกันใหญ่เงี้ยครับผม
อ่าครับ
พี่ก๊อตน่าจะเป็นคนไทยคนเดียวที่กินผีหรือเปล่าครับ
ใช่พี่
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> คนทางผมอาจจะมีอยู่ก็เยอะเยอะก็ได้ครับ
คือ
แต่เราไม่รู้ครับผม
คือยังไงครับกับเหตุการณ์ที่พี่ก๊อตบอกว่า
ครับ ครับ
พี่ก๊อตเนี่ยกินผี
ทุกสถานที่ที่ไปจะมีคนตายทั้งสิ้น
ครับ
จะมีคนตายจะมีเรื่องเล่าจะมีเรื่อง dark แต่ว่าโดยโดยพื้นฐานแล้วโดย base แล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยไปแตะต้องกับคนตายครับ
ครับอืม
เพราะผมมองว่าคนที่เขาตายเนี่ยเราไม่ควรไปยุ่งกับเขา เขาเขามี background เป็นครอบครัว
ครับ
เขาโศกเศร้ามากพอแล้วครับ เราจะไม่ไปตอกย้ำซ้ำเติมเขา
อืม
แต่ผมจะเล่นโฟกัสไปที่พวกมนต์ดำ
อืม
อืม
อาถรรพ์พิธีกรรม หรือพวกอะไรที่มันไสยศาสตร์ หรือแบบ dark dark เนี่ยครับ แล้วเวลาที่ผมไปในสถานที่ที่มันมีบริบทพวกนี้เป็นที่ตั้ง
ของไม่ ครับ
ผมจะมีความสุขครับ แล้วเวลาที่ผมได้ดูดดื่ม ผมได้เสพมันเนี่ย มันทำให้ผมเหมือนเหมือนได้พลัง เหมือนมีชีวิตชีวา
อืม
เหมือน alert เหมือนเหมือนกับการที่เราได้ชาร์จพลังอะครับ
อ่า
ครับการที่เราชาร์จพลังเรามีความสุขครับผม ต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นความเชื่อนะครับ
ครับครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง ๆ เลย
ครับ
ครับ
แต่คนที่เชื่อเหมือนผมก็มีเยอะครับในขณะที่การกินเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของการที่ผมอยู่ในจุดที่เรียกว่าการภาวนาจิต
ครับ
แล้วผมเปิดทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะดูดทุกสิ่ง ในขณะที่ผมดูดผมก็ให้ ดูดอัดระเบิดคายครับผมนะ
อืม
ผมก็ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ดีอะไรที่อยากเล่นผม
อ๋อคือ
อะไรที่นั่นมึงเข้ามาเลย
อ่า
เข้ามาได้หมดไม่ว่าจะแรงจะเฮี้ยนแค่ไหนจะตำนานกี่ร้อยกี่พันปีผมไม่สน
อ๋อ
เข้ามาได้เลย
อืม
ถ้าถ้าหากว่าสิ่งนั้นเข้ามาแล้ว ชนะผม ถ้าสามารถเอาชนะผมได้ มึงเอาดวงวิญญาณกูไปเลย
แล้วที่พี่ก๊อตเนี่ยไปมาแล้วพี่ก๊อตไปดูดมาหนักๆเลยเจอแบบแรงๆแบบโอ้โหเราปล่อยหมดเปลือกแล้วอะเรารับมาเต็มๆอะ
ครับ ครับ
ที่ไหนครับ
ที่ทุ่งสังหาร อันนั้นก็ถือว่าให้เยอะ แล้วก็เข้าเยอะ จนทำให้มันพัง พังครับ นั่นก็ถือว่าเหมือนเหมือนจิตใจพังเหมือนกันครับ
พี่ก๊อตช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ในขณะที่เราดูด เราดูดเราให้แล้วเหมือนกับไอ้สิ่งที่เราได้มา มันไม่เพียงพอกับสิ่งที่เราเสียไป ครับ มันก็เลยขาดซึ่ง
อ๋อ
balance
มันไม่พออย่างงี้เนาะมันไม่พอใช่ไหมพี่
ครับ ครับ จิตใจมันก็เลยขาดซึ่ง balance ครับ
ทุ่งสังหารนี่คือที่ไหนนะครับ
ที่เขมรครับ
ถ้าตรงนั้นมีคนตายเยอะใช่ไหมครับพี่
เยอะมากครับผม บอกได้เลยว่าเยอะมากครับ
ประวัติตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่ก๊อต
ประวัติตอนนั้นค่อนข้าง dark ครับในสมัยก่อน มีโศกนาฏกรรมการถูกสังหารหมู่ในหลากหลายรูปแบบ เท่าที่เราจะนึกกันได้เลยครับ
ครับอ๋อ
หรือเท่าที่เราเคยศึกษาแล้วก็เรียนมาในหน้าประวัติศาสตร์ครับ มันเป็น abstract มันเป็นกายละเอียด
ครับ ครับ
ครับ มันไม่มีเงา มันไม่ใช่วัตถุ
ครับ
เรามองกันในหลักวิทยาศาสตร์นะครับผมอย่างเงี้ย
ครับ
อะไรก็ตามที่เป็นวัตถุนะครับ มันก็จะต้องมีเงา มีการเกิดจากการหักเหของแสงหรือจับต้องสัมผัสได้
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณของจริง ต้องบอกกันนะว่าของจริงนะครับของจริงเนี่ยมันเป็นเหมือนอากาศธาตุครับ
ครับ
อากาศธาตุ
มันเป็นกายละเอียด
อะไรอย่างเงี้ย
อา
ใช่ครับ
ก็คือเป็นเหมือนอากาศไม่ได้มีเนื้อหนังให้เราเห็น
ไม่มีครับ ถ้าอะไรก็ตามที่มีเนื้อหนังจับต้องได้หมดครับ จับต้องได้เรียกมาออกงานวัดอะไรได้เลยครับ
อืม โอ้โฮ เอ
<chuckles>
อ ๆถ้าถ้าเรามีร่างกายเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ก็แสดงว่าวิญญาณจริง
ครับ
ๆ หรือผีจริง ๆ ก็คือจะมาในรูปแบบของกายละเอียด
ครับ
เหมือนอากาศ
ใช่ครับ
เหมือนอากาศเป็นควัน
ประมาณนี้พี่เป็นเหมือนอากาศ
ครับเป็นอากาศธาตุครับผม
อืม ทุ่งสังหารครับพี่ก๊อต ที่พี่ก๊อตไปมาเนี่ย พี่ก๊อตเจออะไรบ้างครับ?
เจอมาเยอะครับ อ่า ผมจะเริ่มจากทางกายภาพก่อนนะครับ
อา ครับ
อ่าครับ
ทางกายภาพเนี่ยมันก็คือสุสานบนพื้นที่ป่ารกร้างขนาดใหญ่นั่นเองซึ่งใน
ครับ
อืม
แต่ละจุดที่เราเดินเนี่ยหลุมศพทั้งนั้นครับ
ถูก
บางหลุมมีการฝังหมู่ฝังรวมฝังทั้งเป็น
อืม
บางสุบางหลุมมี คือทุก ทุกจุดจะเป็นหลุมเป็นอะไรไปหมดครับ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่มีแค่หลุมศพที่เราเจอ มันจะมีชิ้นส่วน แล้วก็การประกอบพิธีกรรมต่างๆ ที่เราจะเห็นได้ตามพื้น ตามต้นไม้ ตามทุกจุดครับมันจะอยู่ในนั้น
ครับ
ก็มีเรื่องแปลกๆเยอะ
ครับ
วิญญาณ แล้วก็พวกที่ตายตาไม่หลับนะครับผมหรือจิตอาฆาต
ครับ
หรือความหดหู่ ทุกอย่างมันจะอยู่ในนั้นหมดเลยครับผม
อืม ระหว่างถ่ายทำ
ครับ
มีอะไรที่แบบว่ามากระตุก หรือมาทำให้เราเห็น หรือว่าเจอความเฮี้ยนหนัก
เยอะ
ๆ ไหมครับในวันนั้นน่ะครับ?
เยอะครับ ครับ มีมาในลักษณะของเงาในลักษณะวิญญาณตามต้นไม้เดินตาม
อืม
วิ่งตัดหน้าอะไรเยอะครับ แต่บางทีมันไม่สามารถที่จะให้เห็นด้วยกล้องโทรศัพท์
กล้องได้
อ่าอ่า
ใช่ครับผม
อ๋อ
แต่เราเห็นกับตาตัวเอง
ครับหลายครั้งที่ผมพยายามที่จะแบบเอากล้องไปโฟกัสมันครับผลสุดท้ายภา-
แพลน อา
ภาพที่มันเห็นเนี่ยคือมันจะไม่ ไม่เข้ามาอยู่ในกล้อง
ไม่เห็นเลย
ใช่ครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับพลังงานเป็นเหมือนกายละเอียดนะครับ
อืม ก็คือว่าเรามองเห็นด้วยตาของเราเอง
ครับ
ณเหตุการณ์
ครับ
ณ ตรงนั้น แต่ถ้าพอผ่านอุปกรณ์ปุ๊บ
ครับ
ผ่านกล้องมันจะไม่ค่อยเห็น
ครับ ใช่ครับ เจอหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับ อ่า คล้ายกับวิญญาณของมนุษย์ครับผมที่อยู่ตามต้นไม้ครับ
มนุษย์
หรือแม้กระทั่งแบบว่าผุบๆโผล่ๆหรือมาในลักษณะพวกเนี้ยครับ ฮะ
แสดงตรงนั้นน่าจะเป็นสุสานที่แบบ
รู้สึกว่าเจอหนัก
ครับ
คนน่าจะตายเป็นโอ้
ครับ
ตายเยอะไงตรงนั้นน่ะ
ครับ
เยอะเลย
ฮะ
แล้วพี่ก๊อตกินจนแย่ คือยังไงครับ?
ครับ กินจนแย่ตรงที่ว่า อ่า ในขณะที่เราอยู่ในสถานที่อย่างนั้น ใน
ครับ
ใน ในขณะที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มันมีพลังด้านลบเยอะๆ
ครับ
ครับ
ครับ เราก็ต้องใช้ความพร้อม ความพร้อมในเรื่องของร่างกาย แล้วก็ความพร้อมในเรื่องของสภาพจิตใจค่อนข้างเยอะ
อยู่ๆแล้วแบบอยากกินมีมีสาเหตุไหมพี่คือหรือว่าแบบอ่าอยู่ดีๆแบบ
มีครับเยอะ
ไม่รู้จะทำอะไรแม่งกินซะเลยอย่างนี้เหรอพี่
มันเหมือนอารมณ์หมั่นเขี้ยวครับ
มันเคี้ยว
ครับตรงนี้
เหมือนมันเคี้ยวแมวอย่างเงี้ยนะ
มันเคี้ยวผี
ครับหมั่นเขี้ยว
พี่นะ
โอ้
เฮี้ยนตรงนี้เฮี้ยนนักใช่ไหมอ่ะ
อ่า
ศาสตร์เขมรเฮี้ยนนักใช่ไหมผมก็ลงพื้นที่ไปแบบชนบทห่างไกลตำหนักหมอผีในถ้ำในป่าอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นที่ที่มันแรงๆอะครับ
พี่เจาะลึกมากเลยนะ ครับ
ที่นั่นนะมันก็จะเหมือนกับ มีหลายๆสิ่งที่สามารถที่จะให้เราสูบแล้วก็ดูดดื่มได้ครับ ที่เขมรก็มีครับก็เคยมีการเหมือนลองเหมือนลองแบบไม่ได้ทำการบันทึกอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันด้วยด้วยของกฎด้วยของชุมชนด้วยของความเชื่อด้วยของอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการท้าทายกันลองให้เขาทำอะไรก็ได้กับผมอย่างเงี้ยครับจะสวดเสิร์ชจะเล่นของจะอะไรได้หมด
อ่า
ได้หมดเลย
เลยครับครับ
คือลองอย่างนั้นเลยคือแบบเอาดิมาเลยลองเลย
ใช่ครับแล้วผมเป็นคนที่แบบผมจะเน้นในเรื่องของของจิตและวิญญาณมากกว่าของวัตถุสิ่งของครับเพราะฉะนั้นผมผมจะแบบ ไม่ไม่ใส่อะไรเลยนะครับฮะ
อ่า
แล้วแล้วพี่เริ่มมาทำรายการล่าท้าผีเนี่ยได้ได้ยังไงพี่
ครับ เริ่มจากความที่เราชอบก่อนครับ
ก็คือชอบ
ใช่ครับ
อยู่ดีๆชอบขึ้นมาเลยเหรอพี่
ตอนเด็กเนี่ยผมเป็นคนที่กลัวผี
ครับ
ก็ผี
พอยิ่งเรากลัวปุ๊บเรายิ่งมีความอยากมากขึ้นครับยิ่งอยาก
เออ
อยากสัมผัส อยากรู้อยากเอาชนะมันอยากศึกษาอยากดูว่าแม่งมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไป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 เรื่อยๆครับทำให้เราชอบ ในเรื่องของพวกเนี้ยตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ
พาราโดมอลเนี่ย
ครับ
ความหมายของพี่มันมันคืออะไรพี่
มันก็คือสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติทั้งหมดทั้งมวลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คราวนี้เราเอามาทับศัพท์ครับผมถ้าเราเพิ่มคำว่า investigator เข้าไปก็จะเป็น paranormal investigator ก็คือ เหมือนกับกลุ่มคนหรือนักพิสูจน์สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ยครับสไตล์ของผมอ่ะคือผมจะไม่ไม่ convince คน
ครับ
ให้คนต้องทำอย่างนี้ให้คุณต้องเชื่อเหมือนผมให้อะไรทุกอย่างผมจะให้ chance และทางเลือกเสมอครับอย่างเช่นอ่ะเคสนี้สาเหตุที่ทำถ้าคุณทำอย่างนี้ผลดีอย่างนี้ผลเสียอย่างนี้แต่ถ้าทำแบบนี้ทางลับผลลัพธ์ที่มันได้มันก็จะแตกต่างกันก็จะได้แบบนี้แบบนี้ที่เหลือคุณคือผู้ตัดสินครับ
ลงสนามของจริงนี่คือแบบพี่มีทีมงานไหมครับ
ทีมงานคนสองคนครับจะรออยู่ที่รถ standby
แต่ว่าบุกเข้าไปในบ้านคือคนเดียว
ครับครับ
ที่ไหนเนี่ยที่พี่ก๊อตไปแล้วแบบสถานที่นั้นมันเฮี้ยน
ครับ
เฮี้ยนมากๆเนี่ยพี่ก๊อตจะยิ่งมีพลังเพิ่มขึ้น
มีพลังครับอันไหนที่มันเฮี้ยนนักก็กินแม่งเลยครับ
กินแม่งเลย
คือคือคือยังไงฮะมีพลังเพิ่มมากขึ้นในสถานที่เฮี้ยนคือคือยังไงพี่ก๊อต
ครับ ครับมันเหมือนกับเราได้สูบอะครับเหมือนกับเราได้สูบมันเหมือนกับเราได้เสพ ถ้าพูดถึงทางจิตวิทยาก็คือเหมือนเราเรามีความสุข
ครับครับ
เราเหมือนเราเหมือนเด็กได้ของเล่นอย่างเงี้ยครับพี่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็ เราร่าเริงนะครับแต่ถ้าพูดถึงในเชิงปฏิบัติในเชิงลึกที่เป็นปัจจตังก็คือเหมือนอะไรก็ตามที่ต้องการที่จะ attack เราเนี่ยผมจะเปิดแบบเปิดตัวเองให้เป็นให้เป็นศูนย์กลางนะครับและอะไรอยากเข้ามาเข้ามาเลยแต่เข้ามาแล้วปุ๊บหมดสิทธิ์ออกนะครับ
อ๋อก็คือเก็บไว้ที่เรา
ครับ ครับ
วิธีการกินของพี่ก๊อตนี่คือกินยังไงฮะ
ฮะ ครับ ใช้สมาธิใช้จิตครับผมจิตบำบัดครับ
แล้วแฟนพี่ไม่กลัวเหรอพี่คือคนรอบข้างอะพี่เขาไม่กลัวพี่เหรอคือพี่ไปกินผีอะไรแรก
ครับ แรกแรกแรกๆก็มี feedback บ้างครับแต่หลังๆก็ เริ่มเริ่มชินครับ
เข้าใจอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะพี่
เขาเขาเข้าใจในตัวตนของเราไงครับครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับทุกทุกการปฏิบัติอย่างเงี้ยครับ
อืม
ฮะ
แล้วผีแค้นพี่ไหมคือพี่กินเข้าไปแล้วสูบไปเข้าไปแล้วอะเปิดรับมันเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรากักเก็บไว้อย่างเงี้ยเขาแค้นไหมพี่
คือพวกนี้คือถ้าเรามองว่าให้มันจบเลยมันก็สามารถจบได้ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันอยู่ที่ว่าการกักเก็บอย่างเงี้ยครับภาชนะ
อืม
ภาชนะครับร่างกายของเราเนี่ยจิตของคนเราเนี่ยก็เหมือนกับภาชนะอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ภาชนะที่จะเอาอะไรเข้ามาใส่เพราะฉะนั้นภาชนะของเราเนี่ยแข็งแรงพอหรือเปล่าครับ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าภาชนะของเราไม่แข็งแรงปุ๊บมันก็เหมือนแก้วบางๆพี่
อาจจะมีรั่วมีไหลบ้าง
ใช่ครับที่มันพร้อมที่จะแตกแล้วพอมันแตกปุ๊บเนี่ยพี่เคยได้ยินคำว่าของเข้าตัวป่ะครับ
อ่าเคยเคยเคย
อ่าอ่าครับได้ยิน
ครับ
เคยครับพี่
ครับได้ยิน
<coughs> พวกของเข้าตัวธาตุไฟเข้าแทรกจิตหลุด หรือเสียสติเพราะคนบ้าหรือพวกคนที่เล่นกับพวกเล่นแร่แปรธาตุเล่นกับพวกสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ท้ายสุดตอนหลังเพี้ยนมั่งบ้ามั่งอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ
เพราะภาชนะเขาอาจจะไม่แข็งแรงครับเรื่องภาชนะก็คือจิตครับผม
พี่ก๊อตเนี่ยไปบุกไปลองท้านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเคยเจอของเข้าตัวไหมพี่
ส่วนมากจะเป็นที่เขมรครับ
เขมรนะ
ยี่สิบกว่าปีก่อนที่เคยมีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเองครับมีความรู้สึกกับตัวเองเหมือนเหมือนอารมณ์ประมาณว่าพวกเขาเรียกว่ายาสั่งพวกเสน่ห์หรือพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
กับคนคนหนึ่งครับผมกับคนคนหนึ่งซึ่งเราไม่เคยรู้จักเราเราเรารู้จักเขาแต่ว่าเราไม่เคยมีโมเมนต์หรืออะไรกับเขาเลย
ครับ
ครับและในที่สุดมันเหมือนแบบ ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวตนไปครับ
อืม
เบลอลอยนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนอยู่ในภวังค์แล้วเหมือนถูกครอบงำ เบลอถึงขนาดที่ว่า เสื้อผ้าไม่ใส่อะ
อุ้ย
<coughs> ครับเสื้อผ้าไม่ใส่เดินไปเดินมาคือลอยแล้วแบบเหมือนเพ้อถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้ก็เลยทางพ่อผมเนี่ยเขาก็เป็นห่วง
ครับ
ครับ
พาผมไปรักษาสารพัดเลย
อืม
รักษาทั้งหมอนะครับหา พระรดน้ำมนต์ทำอะไรหลายสิ่งครับก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแต่คราวนี้ในจุดที่ว่ามันพลิกผันแล้วก็เปลี่ยนเลยจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือผมไปรู้จักกับสมาธิครูบาอาจารย์หลายๆท่านครับก็ได้แนะนำแนะนำแนะนำแล้วก็ผมก็ได้ประสิทธิ์ประสาทแล้วก็ฝึกฝนต่อยอดมาท้ายสุดก็คือใช้ตัวเราเองนะครับเป็นศูนย์กลางครับผมอัตตาหิอัตโนนาโถครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถึงจะกลับมาแบบมีตัวตนได้อีกครั้งหนึ่งครับ
พี่ก๊อตฮะ
ครับ
เล่าสักเคสหนึ่งได้ไหมที่พี่ก๊อตไปล่าท้าผีมาแล้วเจอ
ครับ
เอาผีก่อนแล้วกันนะ
ครับ
แบบเฮี้ยนๆหนักๆที่สุดเลยในประเทศไทยก่อนนะ
อ่าพี่
เฮี้ยนเฮี้ยนหนักๆเท่าที่เจอนะครับอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะพี่
ครับ ได้ครับพี่
ไม่ค่อยเจอที่แบบเฮี้ยนเฮี้ยนอาจจะเฮี้ยนสำหรับคนอื่นครับ
อ๋อ
อาจจะเฮี้ยนสำหรับคนอื่นอาจจะแรงสำหรับคนอื่นแต่กับผม
ใช่ใช่
มันกลายเป็นเรื่องแบบธรรมดาครับผมผมยังไม่ให้ผมยังไม่นิยามให้ให้ว่าถึงขั้นคำว่าเฮี้ยนครับ
โอ้
แล้วอย่างต่างประเทศอะครับพี่ไป
อินโดก็แรงแล้วก็ เขมรก็แรงครับ
ระหว่างเขมรกับอินโดอันไหนแรงกว่ากัน
ครับ อ่า ผมมองว่ามันคนละแบบครับ คนละแบบ แต่ที่เจอแบบไอ้นั่นจริง ๆ น่าจะเป็นเขมรครับ
ก่อนจะไปเขมร
ครับ
ของอินโดอะครับพี่พี่ก๊อตที่พี่ก๊อตเจอมาเป็นยังไงฮะ
ครับ ของอินโดก็ โอ้โฮ เล่นกับปางตายเหมือนกันครับ
อุ้ย
เล่าเล่าให้
ครับ
ปางตายเลยเหรอพี่
ฟังได้ไหมครับ
ผมไปที่เกาะ อ่า เกาะนรกคุกนูซาครับ
ครับ
คือตรงนั้นน่ะสถานที่มันจะเป็นคุกเก่า
คุกอ๋อคุกเก่า
เป็นคุกเก่า
เป็นคุกเก่า เป็นลานประหาร เป็นห้องประหาร แล้วก็เป็นสมรภูมิ
โอ
ในสงค้ราม
ครับ
ของสมัยก่อนครับ คนตายเยอะ คนตายเป็นหมื่นครับผมถูกตัดหัว
อ่า
ถูกยิง ถูกฆ่า อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะเป็นคุกร้าง แล้วมันก็จะเป็นป่า และที่สำคัญน่ะก็คือไอ้ตรงป่านั้นน่ะมันมีเสือครับ เพราะว่าไอ้ตรงเกาะนั้นน่ะที่ผมไปอะ มันเป็นหนึ่งในเบอร์ต้น ๆ ที่ว่ามีเสือเยอะในระดับเอเชียเลยครับ เนี่ยครับ ผมเจอเสือด้วยครับ
เสือเจอเสือ
เจอทั้งเสือ เจอทั้งผี เจอทั้งคล้าย ๆ กับวิญญาณไร้หัว ตรงนั้นมันจะมีตำนานอยู่ หนึ่ง บท
ครับ
ที่มันมาจากเรื่องจริงครับ
ครับ
ของบาซูกูครับ บาซูกูเนี่ยเป็นเหมือนกับฮีโร่หรือว่าวีรบุรุษแห่งชุมชน
กู
อย่างเงี้ยครับ ที่เขาจะคอยฆ่าพวกชาวต่างชาติผู้ที่มารุกรานเงี้ยครับ
ครับ
ตัดหัว ตัดหัว ว่ากันว่านะครับผม จากเรื่องเล่าเนี่ยบาซูกูคนเนี้ยตัดหัวมาประมาณหลายร้อยหัวแล้วครับ จนท้ายสุดบาซูกูก็ได้โดนตัดหัว
โดนตัดหัว
โดนใช่ครับ โดนพวก อ่า ชาวต่างชาตินี่แหละครับ
ครับ
ที่ขึ้นมาในยุค ในช่วงยุคล่าอาณานิคมอะครับ แล้วก็ได้ตัดหัว แล้วก็หัวของบาซูกูเนี่ย ปัจจุบันยังไม่มีใครรู้เลยว่าอยู่ไหนครับ <coughs> อยู่ในบริเวณเกาะนั้นน่ะครับ มันเป็นเกาะที่ใหญ่มากครับ
แต่ แต่ยังหาไม่เจอใช่ไหม
ใช่ครับ มันเป็นเกาะที่ใหญ่มาก พื้นที่แบบหลายร้อยเอเคอร์ครับ เจอหลอก
คือ
เจอดึงในขณะที่แบบปีนป่าย อย่างเงี้ยครับ ก็เจอดึง เจอกระชาก
แล้ว
เจอหลอกเยอะครับ
ตอนที่พี่ไปที่เกาะนั้นนะครับพี่ไปเพื่อไปค้นหาหรือไปพิสูจน์ความลี้ลับ
ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
เขาว่าเฮี้ยน เขาว่าแรง อย่างเงี้ยครับ ผมยังไงก็ยังอยากไปครับ
ที่พี่เจอเนี่ยพี่เจออะไรบ้างและเจอในรูปแบบไหนบ้างฮะที่เขามาหลอกหรือมา
เจอเจอล่อลวงครับ เจอหลายอย่างครับ
เจอถึงกับล่อลวงเลยเหรอ
เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพวกวิญญาณภูตแห่งป่าไหมครับผม ที่ล่อลวงให้คนไปตาย
อ๋อหลอกให้คนแบบ
ล่อลวงให้คนไปหลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไปตาอ๋อคือยั่วยั่วยวนยัง
ยั่วยวนยังไงฮะ
คือเป็นวิญญาณครับ
ไงพี่
เป็นวิญญาณเดินมาหลอกให้เราเดินตามมั่ง
อ๋อแล้วก็ตามเคย
ใช่ครับ หรือหลอกให้เราหลง หรือไปในทิศทางที่เป็นหน้าผา ผมก็เคยเกือบตกผาตายด้วยที่นั่นครับ
จริงเหรอ
ครับ เหมือนวิ่งไล่ตามไป แล้วก็เหมือนมันเป็นแบบหน้าผา อย่างเงี้ยครับ ครับ มีการปีนป่ายทั้งคืนครับผม บางจุดที่ในขณะที่ผม มันปีนป่ายค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับผมต้องเกาะยึดรากไม้ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปีนขึ้น ปีนขึ้น มันเป็นคืนที่ผมเข้าใกล้กับความตายครับ ในหลาย
โอ้โห
ๆ รอบครับผม
มากๆเลยนะพี่
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนั้นคือไม่มีสัญญาณ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ผมไม่มีแม้กระทั่งอาหารหรือน้ำดื่ม
แต่วันนั้นพี่ไปทั้งหมดกี่วันครับ
วันนั้นคืนหนึ่งเต็ม ๆครับ
คืนหนึ่งเต็มๆ
คือเต็ม
ลากยาวไปจนเกือบอีกวันหนึ่งครับ
โอ้
ครับ
โชคดีมากเลยนะที่แบบ
ครับเจอวิญญาณหลาก หลากหลายครับ เจอ วิญญาณที่ไม่มีหัว เจอกลุ่มเงาดำครับผม อ่า ที่ไม่มีหัว ที่มาล่อหลอก เจอการเดินตาม เจออะไรต่อมีอะไรเยอะมากครับผม